คอนโดทำเลดี ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านคลองสาน ราคา 32,000 บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดเดอะริเวอร์เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง 71 ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม ห้องซาวน่า ที่จอดรถพร้อมการรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น bts สะพานตากสิน เสนาเฟส ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด 68.8 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีห้องแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัว มีเตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ พอเราเดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโต๊ะทานอาหาร โซฟา ทีวี ชั้นวางของ หน้าต่างชมวิว ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ทีวี ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ อ่างอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ